What's up What's up bro เป็นไงบ้าง สบายดีไหม เฮ้ย ไม่ให้เล่นด้วยตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาทำไม สวัสดีฮะ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ ใช่ไหมวันอาทิตย์นะวันนี้นะ ก็ วันนี้ต้องเก็บของไป เชียงใหม่ครับพรุ่งนี้จะเดินทางตอนตี 5นะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะออกไปกับเตย เล็กน้อย แล้วก็จะ ไปไหนดีอะ ไปทำอะไรเล่นๆครับ ไปซื้อหนังสืออยากหาหนังสืออ่านนะ ก็ เดี๋ยวผมรอเวลาให้เตยโทรมานะ ตอนนี้10 โมง ครึ่งนั่นแหละ
มานานเหรอ
บอกว่ามากี่โมง
3 โมงกว่า500
บอกผมว่าจะมาตอน3 โมงอะ
แล้ว
นี่4 โมงครึ่งแล้วเพิ่งจะมา
ไม่ใช่พี่กิจกินข้าวอยู่
ไม่ใช่เลยเตยพี่รอทั้งวันเลย
เออ
ไปเซ็นทรัลลาดพร้าว ผมจะไปซื้อหนังสือฮะ เตยขึ้นไปยืนสิ
ไม่เอา
เต ย
ไม่เอา
<laughs>
อาย
เตยดูดิมันสั่นดิเลย เรามาอยู่ในร้านหนังสือนะฮะ มาหาหนังสือเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ พัฒนาภาษาใช่ไหมเตย
ใช่
ไม่ใช่แล้ว
เนี่ยมันเป็นคู่มือเรียนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ ที่เดี๋ยวภาษา
มันไม่ใช่โทอีกอะเตย
นี่ไงนี่ไง
เราต้องการโทอีกนะเพื่อเอาไปอ่านแล้วเอาไปสอบนะครับ เอ้ยนี่ไง พวกนี้ใช่ไหม
อืม
โอ้ยเล่มนี้นี่ดู
นี่นี่นี่
ผ่านโชคโชนมากเลย
เนี่ยเต็มเลย
เออน่าสนใจนะ
อืม
ขี้เกียจอ่านแต่ก็ต้องอ่านนะ
เยอะเกินแล้ว
นี่ฮะเราได้หนังสือโทอีกมา300 กว่าบาทครับเป็นหนังสือที่ คุ้มค่าที่สุดแล้วนะที่ดูมานะ
ดูดีด้วย
ฮะ
น่าจะโอเค ไม่ถึงอะ 300
ใช่ไปครับไปจ่ายเงิน ห่อให้ด้วยนะ หลังจากที่ผมห่อหนังสือเสร็จเนี่ยเตยก็ พามาอยู่ที่ร้านรองเท้าครับ ตาลุกวาวเลยนะ
ดูเฉย
เพิ่งซื้อรองเท้าไปไม่ใช่เหรอตอนนั้นไม่กี่เดือนเองนะ ยังไม่ค่อยได้ใช้เลยนะนั่นแหละ
ดูเฉย
นี่รองเท้า เขาเป็นเหมือนแม่ผมครับเวลาแบบว่าได้ดูรองเท้ากระเป๋าเนี่ยร่างกายจะอิ่มเอิบ <laughs> ใช่ไหมเตย
เนี่ยตอนเด็กมีความใฝ่ฝันแต่อยากได้บ้านกระต่ายเอาทั้งหมู่บ้านมาเลย
อย่างเงี้ยนะ
แต่จนถึงตอนนี้แต่ก็ยังไม่ได้เลยสักตัวเดียว
<laughs>
มันน่ารักมากเลยนะ
นะ เป็นความใฝ่ฝันคนละแบบครับผมเนี่ยก็อยากมีแบบเมืองเลโก้นะ อันนี้ก็อยากมีบ้านกระต่ายใช่ไหมแล้วดูกระต่ายสมัยนี้นะฮะดูกระต่ายตัวหนึ่งฮะ390เตยมันแพงกว่าจะได้บ้านอย่างนั้นนะ กว่าจะได้หมู่บ้านเท่านี้เตย
ก็ใช่ไงจนถึงตอนนี้แต่ก็เลยไม่มีไง
เตยหมดเป็นหมื่นเลย นี่ครับวันนี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ย เขามีงานลดรองเท้ากีฬานะครับ คนเยอะโคตร เหมือนจะลดวันแรกด้วยนะเพราะว่า สินค้ายังมีเยอะมากเลย ตอนนี้ก็มานั่งกินเดลิควีนครับไม่ได้กินนานมากแล้ว อร่อยไหมเนี่ยอันเนี้ย
อร่อยเข้มดี
นี่ก็อร่อยนะบลูเบอร์รี่ ชน ไม่รู้
วานพันทิพย์ตารากลางหน้าก้าวใต้ปีกกิ่งบางใหญ่ครับเดินไหนเลยครับ อะไรบ้างครับเดินเลยครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะเอ้ย ไม่เจอกัน5 วันเจอกันวันเสาร์หน้าเลย บ๊ายบาย โอ้ยกลับมาที่ห้องนะครับ วันนี้เป็นวัน เสียเงินนะฮะเสียเงินค่าหนังสือแล้วก็ค่าอาหารเล็กน้อยครับ แต่ก็ยังดีครับเสียเงินกับหนังสือยังดีกว่าเสียอย่างอื่นกับอย่างอื่นนะฮะ เฮ้ย ตอนนี้เวลาประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับเดี๋ยวผมต้องไปจัดของ ที่จะเดินทางไปเชียงใหม่พรุ่งนี้นะฮะ5 วัน แล้วก็มีแขกมาเยือนครับ เจ้าแมว เข้ามาในห้องผมบ่อยมากเลยนะช่วงเนี้ย เข้ามาในห้องบ่อยมากครับ น่ามาอ้อน ขออาหารซึ่งเราไม่มีฮะ โอเคครับยังไงก็ เจอกันพรุ่งนี้นะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะเอาคอมไปด้วยแต่ไม่รู้ว่ามีเน็ตหรือเปล่า ยังไงก็ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีนะครับบ๊ายบาย